สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับ โชคชัย อินไทยแลนด์ครับ ในมื้อนี้ก็มาที่สวนโอ้ที่ไร่นะโอ้ยโรงเรือนครับ โอ้เนาะ มื้อนี้เป็นจังได นี่ครับเป็นโรงเรือนแตงกวาครับพี่น้อง แตงกวามื้อนี้โอ้ยสูงครับ สองเมตรได้แล้วบ่หัวหน้าเนี่ย เพิ่นปลูกเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมครับมื้อนี้กับวันที่แปด มื้อนี้วันที่แปดเกือบสี่สิบมื้อครับสามสิบแปดมื้อกันว่าหัวหน้า ปาดสูงคัก นี่ครับพี่น้องแต่ละหน่วยแต่ละต้นเพิ่น จะได้เสียวท่านนี่ผมมา บ่แม่นหน่อยๆครับ ดกๆครับ อันนี้คืออยู่ทางภาคเหนือตอนล่างครับบ่อ่าตามที่ อ่า เอฟ ซี นะครับ ท่านผู้ชมที่เพิ่นคอมเมนต์ไว้ว่า อ่าถามมานะครับว่าอยู่แม่นอยู่อีตูบบ่ พาอีตูบนะครับก็คือบ่แม่นนะครับอยู่นี่จะเป็น อ่าเซเรตูโมดครับอยู่ติดจอแดนครับเป็นภาคเหนือตอนล่างครับ อยู่ตรงที่ผมอยู่จะมีสองที่ครับอีกหม่องหนึงจะเป็นของอ่า อ่าไก่แจ้ครับหัวหน้าไก่แจ้ ก็เป็นหมู่ผมนี่แหละครับที่ผมเคยไปถ่ายเพิ่นเพิ่นก็ปลูกแตงกวาครับมีปลูกอยู่สองหม่องครับอยู่หม่องนี้ ตามที่ไป ถ่ายทำมาครับ ครับโดกคัก โดกขนาดครับ นี่ครับแตงกวา สูงสองเมตรครับปลูก ปลูกมาแล้วสามสิบแปดมือ นี่ครับพี่น้องโอ้ยครับ แต่ละต้นของเพิ่น แตงนี้เป็นแตงอ่าปลูกนาร้อนครับ แตงกวาเสียดายครับบ่ฮู้ชื่อพันธุ์นะครับชื่อพันธุ์อีหลีเลยนะครับว่าเป็นแตงชนิดใดนะครับ ฮู้แต่ว่าเป็นแตงกวานาฮ้อนครับพี่น้อง นี่ครับ แต่ละต้นก็ ใช้ได้พอแล้วครับ จะได้สิเก็บท่านละหัวหน้าครับ มีคนเก็บจากคนครับเนี่ย ตอนนี้หกคนเนาะ คนเก็บกับเสียงเป็นใหม่ๆแล้วล่ะครับเฮ็ดงานเบิดมือเนาะครับ <laughs> อันนี้ครับ สวัสดีครับ บาวิทนะครับบาวิท ศรีบุญเรื่องครับ ช่วงบ่ายเขาจักโมงเนี่ย เริ่มงาน
ช่วงบ่ายเขา เอ่อสี่โมงครับ
สี่โมงแรง
สี่โมงแลง
ครับผมช่วงเช้าก็สี่โมงเช้า สี่โมงครึ่ง พักเบรก เก็บตามสบายเลยครับ นี่ก็บ่าววิทย์ครับเลือกเอาแต่หน่วยที่อ่อนๆครับ เพราะว่าถ้าหน่วยบ่อ่อนเพิ่นบ่เอาครับ นี่ครับอย่างอย่างเช่นตรงนี้ครับคือ ใส่บ่ได้ครับพี่น้องคือหน่วยใหญ่โพด หน่วยใหญ่แต่ว่าพอดีต่ำครับซับเนี่ยแม่นบ่บ่าววิทย์
แม่นครับ
พอดีเป๊ะเลยครับเนี่ย
พอดีครับ
สวัสดีครับหนุ่มลำปาง
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ นี่นะครับเก็บแตงครับ จังได้สิเอาทานพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ สูงสองเมตร นี่ครับคัดพิเศษครับ อันนี้คือหน่วยใหญ่โพด หน่วยใหญ่นี่เพิ่นจะเอาไปทิ่มเลยครับ ใส่บ่ได้ ถ้าผู้ใดสิเอาไปกินก็แวะมาได้ครับอยู่ที่เสด็จตุมุดครับภาคเหนือตอนล่าง ติดจอแดนครับผม อันนี้นี่ทิ่มมือนึงนี่ก็หลายโลเนาะ
อังกาลาครับ
เป็นนางกะลาเป็นรถเลยครับผมว่าประมาณสี่ร้อยกิโล ถ้าใส่เลทได้นี่ผมว่าได้เลทหนึ่งเลยล่ะที่ทิมทิมครับเอา
บ้านเฮามีไว้ละนี่
โอ้ยบ้านเฮานี่ตำแตงพอดีครับซ้ำเนี่ย อันนี้ครับโอ้ แตงเพิ่น คัดเอาคัดเอาหน่วยงามๆอ่าโอเคครับ ครับบัดที่นี่เดี๋ยวผมจะ พาพี่พาน้องนะครับ มาเบิง แปลงนะครับ เป็นดินนะครับ ว่าเพิ่นใส่ดินแบบใดนะครับ ครับดินนี่ก็เพิ่นจะเป็นแผ่นแผ่นพลาสติกครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น คล้ายๆครับ เป็นตัวยึดพลาสติกนะครับเพิ่นจะมีเชือกลอยลอยทะลุไปฝั่งพุ่นครับฝั่งพุ่นก็จะมีพลาสติกแบบนี้ละคัดไว้ครับ นะครับจะมีเชือกลอยข้างในครับล็อกไว้ไม่ให้ไม่ให้ ไม่ให้มันล้มครับ เป็นแปลงแบบนี้ครับผม ส่วนสายน้ำก็จะเป็นสายน้ำหยศครับ น้ำหยศก็เป็นสายประมาณ สิบห้ามิลครับสายสิบห้ามิลระยะห่าง สำหรับสายน้ำหยศก็เป็นรุ่นเฉพาะนะครับบ่แม่นว่า เจาะรูแล้วก็จะเป็นน้ำหยศได้นะครับข้างในจะเป็นระบบ เป็นระบบมาแล้วนะครับข้างในก็จะเป็น ระบบของเพิ่น ที่เป็นสายสำเร็จมาแล้วนะครับ จะจะประมาณนี้ครับผม ระยะห่างก็ประมาณยี่สิบเซนครับระหว่างรูยี่สิบเซน แล้วก็ดินนะครับ ดินของเพิ่นเนี่ยก็จะเป็น อยู่นี่จะเป็นดินคล้ายๆดินลูกรังครับ ปลูกมาแล้วเจ็ดแปดปีครับบ่เคยเปลี่ยนครับพี่น้อง นี่ครับบ่ได้เปลี่ยนจักเทื่อครับ ปลูกมะเขือเทศแล้วก็ เปลี่ยนมาเป็นแตงกวาครับปีนี้ปลูกแตงกวาล่องเบิงก็ถือว่าได้ผลครับ นี่ครับพี่น้องหลังจากที่ ก่อนก่อนหน้านี้ก็มีท่านผู้ชมนะครับว่าอ่ากิบเป็นแบบใดนะครับกิบก็เป็นแบบนี้ครับเนี่ย นี่ครับพี่น้องกิบ นี่ครับกิบก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับถอดได้ครับแบบนี้ นี่ครับ จะเป็นพลาสติก อ่าแล้วก็จะมีนี่ครับ ตัวนี้จะเป็นล็อกกับเชือกได้ครับนี่ คือเอาเชือกมันจะง้างได้ครับง้างนี่ครับเดี๋ยวเอาออกมาเลยครับ ครับนี่ก็คือกิบครับ กิบก็จะเป็นแบบนี้ตรงนี้จะจะเป็นหนีบเชือกครับเนี่ย ตัวนี้จะเป็นหนีบเชือก นี่ครับแล้วก็ ใส่สำหรับหนีบเชือกไว้ครับ แล้วก็เอาไปล็อก ล็อกใส่ครับต้นเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ปึ๊บหนีบหนีบไปเลยครับแบบนี้ นี่ครับมันก็อยู่แล้วครับนี่บ่ไปใส่ครับนี่ครับ เวลานั้นก็ นี่ครับ ปลดใส่ปลดใส่ก็ได้ครับหรือว่าเอา ทีมเลยก็ได้แล้วแต่นายจ้างเพิ่นครับ นี่ครับพี่น้องประมาณนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยว ผมก็จะหนีบไว้ขึ้นคือเก่าครับ วันนี้ได้จักเลทแล้วเนาะ
มันก็ไม่ได้เรียนครับ
เพิ่งเริ่มอันนี้ช่วงบ่ายแมันบ่ครับเนี่ย
ครับผม
เมื่อเช้าได้จักเลทครับ
มื้อเช้าก็ได้เก็บครับ
โอ้บ่ได้เก็บเนาะครับ
ครับมื้อนี้วันเสาร์ครับ
เมื่อเช้าเมื่อเช้าเก็บกระเทียม
ครับผม
หัวหน้าถามจังหน่อยนะ
ครับผม
เพิ่นให้ปุ๋ยจังไดครับ เพิ่นให้ปุ๋ยมือละจักเทือ
โอ้
ประมาณเอา
อันนี้ อันนี้ก็
มือเช้าเช้าเที่ยงแลงบ่หรือจังได
มันสองชั่วโมงให้เที่ยครับ เพราะว่าบักแตงต้องการน้ำต้องการปุ๋ยหลายนะครับ
ฮะ โอ้ สองชั่วโมงให้เทื่อนึงแต่ละเทื่อนี่ประมาณจักนาทีเจ้าว่า
ครับผม แต่ละเที่ยนี่ประมาณสองหรือสามนาทีนะครับ
แม่นบ่โอ้
ครับ
ส่วนปุ๋ยเพิ่นนี่น่าจะเป็นปุ๋ย ปุ๋ยแบบว่าที่เป็นเป็นเกล็ดเนาะแม่นบ่เป็นปุ๋ยเกล็ดเนาะปุ๋ยเพิ่น
ปุ๋ยน้ำไหมครับ
เป็นปุ๋ยน้ำที่สำเร็จมาแล้วเนาะ
ครับผม
แต่ว่าถ้าเป็นคล้ายๆกับว่าถ้าเราเห็นส่วนผสมกันอาจจะเป็นปุ๋ยที่เป็นเกล็ดแล้วเพิ่นผสมเอานี่ล่ะเนาะ
แม่นครับ
ถ้าเป็นบ้านเฮาก็เป็น ถ้าเป็นบ้านเฮาก็สิเป็นปุ๋ยเกล็ด ปุ๋ยเกล็ดแล้วก็ผสมน้ำอีกทีนึงแล้วก็ พอเป็นน้ำปุ๋ยแล้วก็เอาไปผสมกับ น้ำเปล่าอีกทีนึง
ครับ
ประมาณนั้นแหละผมว่า
แม่นครับ
ใส่ครับ ไอ้ปุ๋ยอินทรีย์เฮาก็น่าจะโอเคนะผมว่า
แม่นครับ
น้ำหมักอินทรีย์เนาะ
ครับ
ผมว่าน่าจะ work อยู่นะคิดว่า อ่าขอบคุณครับ
ครับผม
หน่วยใหญ่ๆนี่ทิมเล่นบ่ครับเนี่ย
แม่นครับ
อืม จะได้เอาไปกินอยู่จัก กล่องหนึ่ง
ครับผม
ถามหัวหน้าหรอครับว่าขอ คุณนะครับหัวหน้าเพิ่น ขอที่นี่ครับเพิ่นทิมแบบนี้ครับมันหน่วยใหญ่ครับ มันหน่วยใหญ่แต่ว่ามันก็พ่อต่ำ นี่ครับพ่อต่ำอยู่ครับ พอดีพอดีเลย เป๊ะๆเลย ทั้งพูนอีกครับ ทั้งนี่ก็หลายครับนี่ เราไปบอกว่าเอ็นบายาครับ ตบตบ เอาไปกินได้ครับพี่น้องเลยนี่ครับแมนเบิดเลย ดีๆอยู่ครับ ละลามาโลโฮเซ่บอกเราไปกระโดน อืมถามเพิ่นว่าทำไม อ่าทำไมถึงไม่เอาไม่ต้องการเพิ่นเลยบอกว่า มันไง อืมโพลาโลยาเฟ่นี่คือมันบ่งาม นี่ครับคือเพิ่นว่ามันบ่งามมันหน่วยไง เขาต้องการแบบหน่วยน้อยๆครับผม อ่าประมาณนั้นครับ ครับนี่ครับเพิ่นก็บอกว่าเลือกเอาเลยครับอันนี้ผมกล้องเตรียมมาเองครับผม ช่วงนี้ครับไปใส่มาใส่ก็ต้อง ต้องปิดหน้าปิดตาดีๆครับ ป้องกันไว้โอ้ร่างนี่ยังงามเลยครับพี่น้อง นี่ครับร่างนี่ยังงามเลย เพิ่นบ่เอาครับ บ่เอาก็เข้ากับคัดเอาเนาะครับเนาะ นี่ครับพี่น้องมีแต่หน่วยพ่อต่ำครับสมัย นี่ครับ เลี้ยงดีๆครับได้หลายๆเนาะ แต่อยู่อิสราเอลก็แบบนี้แหละครับ คืออันใดเขา หาอยู่หากินนะครับขอเพิ่น เพราะว่าเพิ่นก็เอาไปทิมอยู่แล้วนะครับเขาก็เอาไปให้หมูให้พวกกินดีกว่าครับ ดีกว่าเอาไปเททิมเนาะครับนี่ก็กินเอาไปบ่เบิดหรอกครับ เพิ่นก็ได้ไปเทใหม่คือเก่า เอาไปเททิมใหม่อีกเทื่อนึงคือเก่า นี่ครับงามๆ อ่าเลี้ยงดีๆครับ เลี้ยงดีๆ คัดเอาหน่วยที่ เขียวๆจากหน่วยครับ ระบายโทราระบะ ครับนี่ครับ ครับนี่ครับโอ้ยคัก ว่าจะจบคลิปแล้วครับพอดีมันจบบ่ทันใดครับเพราะว่าแต่ละคลิปต้องมีบ่าวสมครับ ต้องมีบ่าวสมอ๋อหมุนมาแล้วครับผมก็หมุนไปเรื่อยๆครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ยคักแท้เนาะให้จะได้สิเก็บท่านครับ สูงสองเมตรปันเนี่ย
ไปเรื่อยๆนะครับ
ไปเรื่อยๆเนาะ เอาไปเรื่อยๆครับ โอ้มาตรฐานเลยครับบ่าวสม ว่าที่จบคลิปจบบ่ได้ครับต้องเห็นเล่า ต้องเห็นเล่าสะก่อน มื่อนี้ก็ ลูกนายจ้างก็มาครับลูกเพิ่นมาคุ้ม ขอเพิ่นก็ใจดีอยู่ครับ เพราะว่าจังไดเพิ่นก็เอาไปทิมแล้วอยู่แล้วนะครับเพิ่นก็ แบ่ง คนไทยไปกินก็บ่มีปัญหาครับได้บุญได้กุศลไปอีก ประมาณนี้แหละครับแต่ว่า อ่าสมัยตะกี้เพิ่นเก็บเพิ่นจะใส่คู่เนาะบ่รู้ว่าหม่องอื่นเก็บแบบนี้หรือเปล่าแต่ว่าแบบนี้เร็วครับ พับกล่องเข้ามาเลยแล้วก็มีมีรถยูแบบนี้ครับ นี่ครับ ยูปุ๊บก็เอาคืนเลนเลยครับมือนึงเก็บได้หลายครับแต่ว่าถ้าใส่คู่นี่ผมว่า ย่างเที่ยวไปเที่ยวมาแม่นบ่ บ่ไหวได้ผมว่าใส่คู่แล้วก็ใส่แขนแล้วก็ไปไปมามาโอ้มันลำบากครับแบบนี้ดีกว่าครับเนี่ย ใส่กล่องไปเลย ยูไปเลยครับ <coughs> ผมเบิ่งในคลิปเอ่อคลิปแตงกวาอิสราเอลประมาณ สองสาม ปีที่แล้วครับ แต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าหมองอื่นเก็บจังไดเนาะครับ โอ้หมองนี่โดกคักโดกเนี่ยครับพี่น้องเอ้ย พูดนะโอ้คักครับสองเมตร เก็บจะได้สิเก็บเบิด เก็บท่านบ่เนาะครับ อืมโอเคโอ้ยคัก โอ้นี่ครับสุดนาแล้วครับสำหรับบ่าวสม สุดนาเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็เอาไปเลี้ยงเหรียญเลยครับเอาไปเลี้ยงเหรียญ อ่านะครับประมาณนี้แหละครับพี่น้องสำหรับการเก็บสุดนาก็เอาไปเลี้ยงเหรียญครับ นาแต่ละนานี่กล้องมันจิเต็มพอดีครับเพิ่นจิกาไปแล้วประมาณสิบกล่องครับ โอ้ คักเนี่ยแต่ครับ คักอยู่ครับบ้าวน้องบัว ครับสูงสองเมตรครับผมจึงได้สิเก็บท่านครับ สามสิบแปดวันครับ สูงสองเมตร
ได้เลย
ครับนี่ก็บ้าวปางครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ่า บ้าวปางเนาะครับ
บ่าวปังคือเก่าครับ คนเก่าคนเดิม
ครับผม
เพิ่มเติมคือคิดฮอดเพิ่นว่า
แมนบ้าวโอ้ยคาลมคมไข่
คิดฮอดเลยจากมาโดนเนาะ
คิดฮอดผู้ใดน้อ
เออ
คิดฮอดผู้ใดน้อ
คิดฮอดก็อยู่ทางบ้านครับ
แมนบ่โอ้ยคักอยู่ อ่านี่ครับเก็บแตงไปครับโอ้ยอยู่นี่เพิ่นเฮ็ดดีเนาะ
ครับเฮ็ดดีอยู่ครับ
ป้านี่เฮ็ดดีอยู่ได้ผมว่า
อ่าเฮ็ดเป็นระบบระเบียบดีนะครับ
ครับผม
ผมไปเห็นอยู่หม่องอื่นสวนอื่นเขาเจ้าจะบ่เฮ็ดแบบนี้นะครับเขาเจ้าจะบ่มียกร่องยกหยังเขาเจ้าจะปลูกเรียบ
เบิ่ง เบิ่ง แมนแมนแมนยกล่อง แมนครับ
อ่าเขาเจ้าบ่ยกแปลงยกร่องนะ
ครับอันนี้ยกล่องครับนี่ครับ
อ่า
ยกล่องขึ้นสูง
อ่ายกร่องคือดี
แปดปีครับบ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยนดินเลยครับ
แม่น
เจ็ดแปดปีแล้วใส่ดินตัวเดียวกัน
ครับ อ่า
ดินเดิมครับ
คือว่าดี เพียงแต่เวลานั้นเขาเจ้าก็เอา ปุ๋ยเอาหยังมา โรยหน้าใส่เพิ่มอีกหน่อยนึงประมาณนี้
ครับผม
ครับผมเฮ็ดดีอยู่ครับสะอาด
ลากลากมันหน่อยเนาะ
ครับ
ลากมันหน่อยให้ปุ๋ยมันก็โอเคแล้วผมมาเนาะ
แม่นมันก็บ่ได้ว่าสิกินอีหยังมากมายเลยครับนี่
อืมครับ
นี่ก็จะมึงในเงามันนี่เห็นบ่
ครับเงา
เงานี่มันก็บ่ได้ช่วยกินอีหยังนี่เห็นบ่
นี่ครับเงาน้อยๆ
นี่เงามัน
เงาน้อยๆหากกันนิดเดียวลาก
อ่ากินแค่นี้ครับ
ลากนะครับลากนิดเดียว
กินแค่นี้นี่น้ำหยดนี่หูน้ำหยดก็หยดลงมา
น้ำยศ น้ำยศตรงเปแล้วตัวน่ะ
ว้ายนี่นี่ ตรงอยู่ครับเฮ็ดเฮ็ดดีครับเนี่ยเห็นบ่
อืมโอเคครับเฮ็ดดีเฮ็ดดีเฮ็ดดี
เดี๋ยวหมักแตงหมักหยังเพิ่นบ่ได้หน่วยใดที่ว่ามันบ่ดีบ่นั่นเพิ่นบ่ได้ให้เอาลงในนี้เด้อครับเด้อ
แมนแมนแมน
เก็บที่แรกน่ะ เพิ่นบ่ได้ให้เอาใส่ถิ่มในนี้นะครับให้ให้เก็บใส่กล่อง
ครับหน่วยบดีนี่คือเก็บใส่กล่องทิมให้แล้วเทื่อเดียวเลย
ถิ่มข้างนอก ครับให้ไปเก็บถิ่มข้างนอกเพราะว่า
แมน
เวลาทำความสะอาดเวลาเวลาเวลาเฮารื้อนะครับ มันเสร็จแล้วเฮารื้อปลาหรือหยังออกมาเฮาทำความสะอาด
แมน เพราะว่าเขาทิมเขาทิมไว้พื้นเขาก็ได้มาเมียนคือเก่าเนาะ
แม่นครับ มันจะได้มาเก็บมันกับเมื่อยเฮา
นี่นี่ครับ จัดการระบบแบบนี้ดีครับผม
ครับเฮ็ดดีครับเฮ็ดดีไอ้เฒ่าแก่นี่เพิ่นเฮ็ดดีอยู่ครับสวนนี่
ตอนตอนนี้พันยอดนี่ยังพันอยู่บ่ครับเนี่ย
นี่เพิ่นให้เสาพันธุ์แล้วเด้ครับ
เสาพันแล้วคืออีกประมาณเดือนเดียวนี่ก็พอแล้วตัวนี้
แม่นครับ
คือปล่อยให้มันโค้งลงมาเลยแมันบ่ครับ
แม่นปล่อยปล่อยลงมาเลยเพิ่นเสาพันธุ์แล้ว
โอ้ โอ้เสาพันแล้วครับพี่น้องคือถ้าสูงเกินสองเมตรนี่คือจะให้มันเลื่อยลงมาแล้วก็เก็บเอาตามตามที่เก็บได้เนาะครับเนาะ
แม่น แม่นเพราะว่าอันสูงกว่านี้คนก็สิเก็บขึ้นมาได้เด้อสูงเด้พุ่นล่ะ
ครับแมนครับถ้าใส่รถก็อันตรายเนาะมัน
เอ้ยก็เบิ่งเนี่ยเพิ่นเอาพุ่นล่ะเพิ่นจักหน่อยนี่
สูงครับสองเมตรครับผม
ว่าที่สิเก็บยากเลยครับ
สูงสองเมตรก็เก็บยากหน่อยนึงครับ
เออ นี่สิเก็บยาก
ตอนนี้ก็มืดแล้วครับผมโอ้เนาะ
เออ
ช่วงนี้ก็
จังใดก็ ฝากถึงพี่น้องผู้ติดตามรับชมรับฟังนะครับเด้อจังใดก็
ครับผม งานงานทั้งยูพีกับประมาณนี้แหล้วเนาะหัวหน้าเนาะ
แม่นครับ
ครับผม
จังใดก็นี่ละเบิ่งเอา
ครับผม
ไปดัดแปลงไปเฮ็ดบ้านเฮาก็ได้ครับผู้เบิ่ง เอาละครับเด้อผู้ใดสนใจไปคิดเอ่อสิไปปลูกอยู่บ้านเฮาก็ได้ครับ
ใส่ใส่ปุ๋ยทางบ้านเฮาเนาะ
เออใส่ปุ๋ยทั้งบ้านเฮา
ทางทางพี่มันจะเป็นปุ๋ยน่าจะเป็นปุ๋ยเกล็ดแหล้วเนาะผมว่า
แม่นอยู่ครับก็
เป็นปุ๋ยเกล็ดผสมน้ำแล้วก็ผสมน้ำเปล่าอีกเทื่อนึงครับ
แม่นปุ๋ยบ้านเพิ่นก็จะนั่นก็บ้านเฮาแพงกว่าบ้านเฮาแต่ว่าเฮา
ครับ ครับผม
เฮาเอาไปดัดแปลงเอาเอาเป็นปุ๋ยหมักดีกว่า
ครับผมแมนครับแมน
ปุ๋ยหมักปุ๋ยนั่นเฮาดีกว่า
ครับผม
เอออันนี้เขาเจ้าก็ติดปุ๋ยของเขาเจ้าก็ดีอยู่ดอก
ปุ๋ยดีแต่ว่าอ่าพวกสารพวกหยังเขาส่งออกเขาจะมีมาตรฐานวัดของเขาอยู่เด้
แต่ว่าแพง อ่า แม่น
ถ้าเกินเขาส่งออกบ่ได้เด้ทั้งพี่
แม่นก็คือว่าบอกง่ายว่าถ้าเฮาซื้อปุ๋ยแบบนี้ก็สิราคาแพง
ครับผม แมนราคาแพงแต่เป็นปุ๋ยบ้านเฮา
บ้านเฮา เออ เออ
บ้านเฮาราคาบ่แพงบ่ล่ะ
แม่นแล้วอีกอย่างหนึ่งเฮาเฮาเฮาหมักเอาก็ได้ครับ
ครับมาเอาก็ได้อืมดีแล้ว
เออเฮ็ดน้ำหมักน้ำหยังไปสิก็ได้ครับ
ปาดมองนี่
<laughs> เบิ่งไว้
โอ้ยคักอยู่ครับเนี่ย
หลายครับเออเอาไปเฮ็ด
อ่า
เบิ่งแล้วก็เอาไปเฮ็ดเอาไปนั่นก็ได้ครับบ้านเฮาก็ได้บ่ว่าสิ
ครับผม
นั่นบ่แม่นว่าสิ นั่นหรอกครับเฮ็ดได้ครับเบิ่งเบิ่งคลิปเบิ่งนี่แล้วก็เอาไปเฮ็ด ไปลองเฮ็ดเบิ่งครับบ่ต้องเฮ็ดหลายลองลองปลูกไว้กินเจ้าของนี่
ครับ
อ่าเหลือกินเขาจังขายได้ผลดีมาเขาก็จังเฮ็ดต่อมีตลาดมีหยังแล้วก็ จังเอาขยาย
ครับ ครับผม
เออผมว่ามันก็ดีอยู่เด้ครับบักแตงนี่อ่า มันมันเป็น มันเป็นพืชที่ว่า บ่ใช้เวลาโดดเนาะ
ครับ
ใช้เวลาคราวเดียว
สองเดือนครับนี่สองเดือนนี่ยาวสองเมตรแล้วก็
แม่น
อ่าเดือนเดียวสามสิบแปดมื้อกับเดือนกว่าเนาะสามสิบแปดมื้อเดือนกว่าครับ
แม่นแม่นเดือนเดือน
อายุนี่ประมาณจัก เพิ่นบอกว่าสองเดือนอาจจะสองเดือนนิดๆก็เพิ่นก็จะบ่เอาแล้ว
ครับสองเดือนสองเดือนหน่อย แม่น มัน มันใช้เวลาบ่โดนในการปลูก
บ่เอาเดี๋ยวเพิ่นก็ปลูกไหมผมว่า
เออจังหวะ
ปลูกไหมก็บ่โดนได้ผมว่า
ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งผมว่าน้ำน้ำก็บ่ใช่ว่าสิใช้เปลือง
บ่เปลืองดอกให้สองชั่วโมงเทื่อนึงแต่ละเทื่อก็
เออ มันบ่ได้มาหดเปียกหมอดยอดเนาะ
ครับแมน
เออหดแค่ให้ดินมันชุ่ม
ครับ
หน่อยๆแล้วเขาเจ้าก็
แมน ลากกระดูดซึมเอาได้เต็มๆเนาะ
นั่นนะ แม่นครับ
บ่ได้เสียหายไปไส
เออผมว่ามันก็
อืมครับผม
คือสิลดต้นทุนบ้านเฮาได้อยู่นะ
อืมแมนครับอ่าโอเคครับ
เออ
วันนี้ก็ขอบคุณบ่าวปังครับผม
ครับผม
โอ้ให้ความรู้นะครับ
อาจจะบ่แน่นปานใดครับแต่ว่าก็
ครับ พ่อได้ปรับใส่เนาะ
เออพอได้เอาไปปรับใช้
พ่อได้หูได้เห็นนี่แหละ
ครับ
ครับผม
ตามตามนี่นี่ที่นี่แหละครับ
ครับขอบคุณครับ
จังไดก็ ฝากกดติดตามเอ่อ
โอ้ยขอบคุณในไลน์ครับผม
คอมเมนต์ คอมเมนต์คำติชมเพิ่นมาได้เลยครับเด้อจังไดก็ได้ฝากกดติดตามหลายๆครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
เป็นกำลังใจให้เพิ่นครับผม อ่าเพิ่นสิได้มาเที่ยวหาผมดูดู
<laughs> ครับผม <laughs> อ้าวบอกไปบอกมาเจอบ่าวสมอีกแล้วครับนี่ <laughs> เจอบ่าวสมอีกแล้ว โอ้ย เป็นบุพเพอาละวาดตัวนี้ สัมผัสไปมาเจอเล่าอีกแล้วครับนี่ โอ้เนาะหนีกันบ่พ้นครับเนี่ย
นั่นแหละ
ครับผม
อืมอ่าโอเคครับกลับกันเด้อมานี่เด้อบ่าวสมเด้อ
นี่นะ
ครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ
อ่าเสาร์หน้าเขามาเล่นน้ำกันไหม
ครับขอบคุณครับ
ครับผม
โอ้ย
<laughs>
บ่ได้พ้อกันสองอาทิตย์เนาะเฮาเนาะ
โอ้ยผมงานหลายครับ ผมได้มาแต่ได้ทายแต่ย่ำมันหยุดครับผมตอนนี้
อ๋อโอ้ยคิดฮอดคิดถึงนี่แหละว่าอยู่โอ้ยหัวหน้าโชคยามใดเนาะสิมาเล่นทั้งนี้ซั่นดอกว่า
ครับผม <laughs> เอาโอเคครับ เดี๋ยวกลับก่อนครับผม ขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ บ๊ายบาย
บ่าวปัง บ่าวปังครับ
ครับผม
บ่าวปังอยู่จังหวัดใดกะ
อุดรครับ
อุดรเนาะครับผมอุดรธานีครับ
ครับ อุดร
ครับนี่ครับพี่น้อง อันนี้คือแตงที่เพิ่นเอาครับ อันนี้ อันนี้คือเพิ่นเอา หน่วยจะประมาณนี้ครับ อันนี้คือบ่เอานี่ครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองเมืองเนื้อมันสิเป็นยังไงที่เพิ่นบ่เอาเนาะครับกับกับที่เพิ่นเอา อ่าก่อนอื่นก็เดี๋ยว ล้างจังหน่อยครับ มีฝุ่นมีหยังเนาะอ่าล้างจังหน่อยล่ะ เอาเอาน้ำมาอยู่ครับ อ่าล้างมือพร้อม อ่านี่ครับอันนี้คือเอา นี่ครับ เม็ดเม็ดจะบ่มีครับนี่ครับ เม็ดจะบ่มีเลย
เบิ่งเบิ่งเงินบักใหญ่ๆ
อื้อหือ บ้าตวงเอามาให้ <laughs> หน่วยไงครับ ครับนี่ครับจะเป็นตัวนี้จะเป็นหน่วยน้อย อืม
ลองหัวหน้าว่าหน่อยไง
แซ่บครับหน่วยน้อยแซ่บ บันนี้หน่วยไง ที่เพิ่นบ่เอา เป็นเป็นพ่อหยังที่เพิ่นบ่เอา ถามมาแล้วว่ามันไงบ่งาม นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นเม็ดแล้วครับเนี่ย แต่ไงมันจะมีเม็ดแล้วอ่าลูกค้าอาจจะบ่ค่อยมักเพิ่นอาจจะบ่ค่อยมักกินครับเพราะมันมีเม็ดแล้ว ถ้าเป็นหน่วยน้อยๆนี่สิบ่มีครับรสชาติก็ นี่นี่คือพอดีต่ำครับซ้ำเนี่ย โอเคครับพี่น้อง
ยืด นี่น้อยมันจะกี่หวานหวานมันมัน
แมนแมนหน่วยหน่อยมันจะแซ่บกว่า แต่ว่าหน่วยใหญ่จะออกจืดนิดนึงครับผม โอเคครับในคลิปนี้ก็โชคชัย อินไทยแลนด์ก็ขอลาพี่ลาน้องครับขอจบคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ